ทีมชาติไทยระวังไว้เหงียนซวนซอน มีลุ้นอีก 2 ประวัติศาสตร์อาเซียนคัพ หลังยิงให้เวียดนาม จอคว้าแชมป์ควันหลงของเหงียนซวนซอนดาวยิงทีมชาติเวียดนามที่โอนสัญชาติจากบราซิล หลังเป็นฮีโร่เหมาคนเดียว 2 ประตู ช่วยให้ดาวทองชนะทีมชาติไทย 2-1 ในศึกฟุตบอล ASEAN Mitsubishi Electric Cup 2024 ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบชิงชนะเลิศ นัดแรกเหงียนซวนซอนหรือราฟาเอลซอน เบเซราแฟร์นันเดสวัย 27 ปี เพิ่งลงเล่นในอาเซียนคัพ 2024 ได้แค่ 4 นัด เริ่มจากรอบแบ่งกลุ่ม นัดสุดท้ายกลุ่ม A ถล่มเมียนมา 5-0 แต่กลับซัดไปแล้วถึง 7 ประตู นำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทัวร์นาเมนต์ในเวลานี้ ทำให้เหงียนซวนซอนมีลุ้นทำอีก 2 ประวัติศาสตร์สำคัญในอาเซียนคัพ โดยการลุ้นทำลายสถิติยิงประตูมากที่สุดในการแข่งขันครั้งเดียว ซึ่งนออลัมชาตำนานดาวยิงทีมชาติสิงคโปร์เคยทำได้ 10 ประตู จากการเป็นดาวซัลโวสูงสุดในปี 2007 นอกจากนี้เหงียนซวนซอนมีลุ้นเป็นนักเตะทีมชาติเวียดนามคนแรก ที่คว้ารางวัลดาวซัลโวอาเซียนคัพแต่เพียงผู้เดียว หลังจากเหงียนเตียนลิงเคยได้ดาวซัลโวร่วมกับธีรศิลป์แดงดาของทีมชาติไทย ในอาเซียนคัพ 2022